สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ทหารตำรวจก็ไม่ปกติมีการแย่งเหล่าทัพทหารขึ้นมาคนที่ทำงานเชี่ยวชาญเหล่าทัพทหารก็มีอยู่คนเดียว นะฮะซึ่งไปวางแผนกันกับอดีตผบตรนะฮะเพื่อยึด นะตำรวจกลับคืนมา ซึ่งการทำลักษณะดังกล่าวงานนี้ผมเรียนว่าโอ้โหแย่ลังแตนแตนมหึมาด้วยไม่ใช่แตนธรรมดา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติซัดกันไปซัดกันมาเศรษฐาทวีสิน ใช้คำสั่ง ย้าย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ายบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าประจำ นะฮะสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งงานนี้ไม่จบ ลากยาวและเศรษฐา เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ท่านผบเรียกมาคุยนะครับก็เดี๋ยวก็ถอนฟ้องกันหมดก็จบ นะครับแบบลูกผู้ชายใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้ใครฟ้องใครใครฟ้องใครเดี๋ยวก็เคลียร์กันถอนฟ้องให้จบ นะครับถอนฟ้องยุติไปถอนฟ้องยุติไปเพราะว่า ก็ตำรวจทั้งนั้น ก็เดี๋ยวถอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อคุยกันจบแล้วแบบนี้นะครับก็ต้องถอนทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราตำรวจนะครับเรามีวินัยนะครับแล้วเราต้องต้องนักเลงต้องชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อคุยกันจบเดี๋ยวท่านผบเชิญมาทำเข้าใจก็ต้องถอนกันหมดเพราะว่าทุกอย่างมันต้องจบด้วยการเจรจานะครับมันต้องจบด้วยการพูดคุยวันนี้เหมือนท่านผบบอกนะครับเมื่อเราไม่คุยกันก็ไม่เข้าใจกันไปฟังนู่นฟังนี่มานะครับนะวันนี้ทุกคนเนี่ยเหมือนผมบอกว่าต้องเป็นลูกน้องผบตรคนเดียวนะเมื่อผบตรบอกจบนะทุกคนต้องหยุดนะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าหางานอย่างเดียวนะครับไอ้เรื่องไปฟ้องเรื่องอะไรหยุมหยิมต้องต้องถอนให้หมดนะครับนะอันนี้ ผมต้องเรียนมันอย่างนี้ด้วยก่อน
แต่โฟกัสให้มองเหมือนว่าพวกพี่เนี่ยขัดแย้งกันพี่ไม่เคยขัดแย้งกับใครการจะเตะสกัดขาทำไมพี่ต้องเตะพี่โจ๊กพี่เป็นผบอยากให้น้องและพี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจว่ามันไม่ได้มี นะ จากนี้ไปถ้ามีโลกโซเชียลที่ที่พยายามจะจะให้เราขัดแย้งมันไม่ใช่จากพี่หรือจากพี่โจ๊กเลย ดังนั้นก็ต้องมีกระบวนการที่จะทำอย่างนี้แล้วพี่น้องประชาชน ข้าราชการตำรวจจะได้อะไรจากการที่พี่เป็นผบตร กับมีรองผบมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่เห็นทำอะไรให้อย่างนี้พี่พี่รับไม่ได้คือมันถามว่าพี่เครียดไหมพี่ก็เครียดนะแต่ว่าเออก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามคอมโพไมให้ดีที่สุดไม่ให้เกิดภาพของความขัดแย้งอยากให้ลูกน้องพี่ลูกน้องเรามีความสุขมีความกำลังใจ นะเราเราโดนกระทบกระแทกมานะครับก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นแค่
เราแถลงแล้วมันเป็นอีเวนต์ต่อไปไม่มีใครเชื่อมั่น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านผบผมเนี่ยก็เหมือนเป็นเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจชาติเพราะฉะนั้นตอนนี้เราแถลงเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับว่าลูกน้องพันสี่ร้อยแปดสิบท่านดีใจ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาทำงานอย่างสบายใจ นะครับวันนี้เมื่อท่านผบตรท่านมีระเบียบชัดเจนนะครับเราก็เดินหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องกังวลเราก็มาทำงานแค่นั้นเอง
แต่ถ้าคำสั่งเป็นจริงตกใจไหมกับการที่มันเหมือนจะดีแล้วกลับมาต้องโดนฟ้าผ่ากลางกรมตำรวจเนี่ย
ก็ก็ไม่ได้คืออย่างนี้ สำหรับผมนะครับนะผมไปมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับวันนี้จะไปอีกรอบก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมก็ต้องเรียนตรงว่าเรามีวินัยนะครับนะถ้ามีคำสั่งเราก็ต้องไปปฏิบัตินะครับนะก็ท่านอาจจะให้ไปทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็ได้นะครับนะก็เดี๋ยวดูคำสั่งก่อนนะครับ
ให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปได้ด้วยความเป็นธรรมนะไม่มีการแทรกแซงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านท่านทั้งสองจริงๆแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับแล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ไม่มีการก้าวก่ายในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ขอโอนท่านทั้งสองมาช่วยราชการสำนักนายกเป็นเวลาชั่วคราวน่าจะเป็นประมาณหกสิบวันนะครับระหว่างที่ ตั้งคณะกรรมการ นะครับที่จะมาตรวจสอบความจริงข้อข้อข้อเท็จจริงเป็นการชั่วคราวครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษผมว่าจริงๆแล้วก็ตอนนี้ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้นะครับอย่าให้มีการก้าวก่ายอย่าให้มีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นเลยดีกว่าท่านทั้งสองก็น่าจะสบายใจว่าท่านเองก็คงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะต้องมาสืบสวนสอบสวนอะไรแล้วเพราะว่าได้ถูก โยกมาช่วยราชการที่สำนักนายกแล้วไม่มีการกล่าวหาท่านทั้งสองท่านใดท่านหนึ่งได้เลยว่ามีการแทรกแซงในกระบวนการยุติธรรม นะผมดีแล้วผมทำให้ผมเพื่อเพื่อปกป้องทั้งสองท่านด้วย
คำสั่งฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นหลังจากที่เศรษฐามาเป็นคนกลาง เจรจา นะครับระหว่างบิ๊กโจ๊กกับผบตรต่อมาบิ๊กโจ๊กกับผบตรก็มาจับมือกันเศรษฐาก็สั่งให้ทั้งหมด ทั้งสองคนเข้าไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะฮะบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะน้องชายของราชเลขาของสำนักพระราชวัง ก็ปรากฏว่าก็บอกดีแล้วก็จะได้พักผ่อนแล้วก็บอกแต่แรกแล้ว ไม่ได้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับและไม่ได้มีปัญหากับบิ๊กโจ๊กทำไปตามอำนาจหน้าที่ปกติ นะครับ
พี่พี่พี่เห็นแล้วว่าตอนตอนกลับเข้ามาพี่พี่เห็นแล้วนะครับก็ ก็รับตามคำสั่งครับท่านท่านนายกสั่งการเราก็ในฐานะท่านเป็นผู้บริหารพี่พี่ไม่ได้ไม่พี่ก็ทำตามคำสั่งเท่านั้นเองพรุ่งนี้พี่ก็ไปทำงานที่สำนักนายกไปรายงานตัวนะครับ
มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่านครับ
มีผลตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบวันนี้ครับ
ด้วยความเคารพว่าที่ไปคุยเมื่อเช้ากับท่านนายกเนี่ยมีการส่งสัญญาณหรือว่ามีการส่งซิกอะไรในทางที่เป็นลบบ้างนะท่าน
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีทุกอย่างอ่ะพี่ไม่เคยมองมองลบเลยนะถามว่าพี่พี่พอท่านท่านแจ้งไหมพี่ก็แจ้งพี่ก็ไม่ได้มีความความทุกข์เลยและพี่รู้แล้วรู้ตั้งแต่ตอนมาแล้วแหละแต่พี่ก็ยังบอกกับน้องว่าถึงแม้พี่เองจะจะอยู่ยังไงเราไม่ได้มีความขัดแย้งพี่ก็พูดเสมอพี่รู้อยู่แล้วท่านนายกก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีคำสั่งนะก็ก็ยอมรับ
ครั้งแรกนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะท่านที่ย้ายผบกับรองผบ
พี่เนี่ยได้พักเนี่ยพี่สบายใจมากเลยนะพี่บอกไงอย่างน้อยพี่ก็ได้พักสมอง นะครับเมื่อพี่เบื่อหรือเรื่องเรื่องมองภาพของความขัดแย้งเราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อพี่บริพี่พี่พูดเสมอถ้าพี่บริหารงานไม่ผ่าน พี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหมว่าจะต้องทุกข์อะไรอ่ะพี่เป็นผบ
แต่ที่ผ่านมาท่านตั้งใจทำงานและผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้มันทำให้ท่านหวั่นไหวหรือน้อยใจไหม
ไม่ ไม่หวั่นไหวแล้วพี่ไม่ท้อไม่เหนื่อย
ในขณะที่บิ๊กโจ๊กก็จะเดินหน้าต่อไปจะทำต่อไป ในขณะที่อัจฉริยะนะก็ออกมาแฉว่าคนที่สั่งการคนที่บงการเนี่ย นะฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงตำรวจเนี่ย คือทักษิณชินวัตรมีการวางแผนจะเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการวางข้อตกลงนะครับมีการเล่นงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งที่ พลเอกต่อศักดิ์นั้นไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งและทำตามหน้าที่
การดีลลับแล้วก็มีอำนาจมืดนะครับโดยการสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับนายกเศรษฐาเข้ามาแทรกแซงการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นประธานกตรแล้วนายกเศรษฐาได้รับคำสั่งจากทักษิณชินวัตรมาอย่างไรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอัปยศที่สุดในวงการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยตกต่ำขนาดนี้ที่ปล่อยให้นักการเมืองเข้ามาแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากไม่เกิดความไม่พอใจในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจที่ผ่านมาที่ฝ่ายการเมืองมีความรู้สึกว่าถูกหักหลังนะครับจากการจากการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจครั้งนี้แล้วก็มีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการวางแผนในการยึดอำนาจให้กิติรัตน์ ปานเพชรขึ้นมารักษาการแล้วก็จะมีดีลลับในการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบห้า
ละสิหนักไปขึ้นเรื่อยๆฮะพลเอกต่อศักดิ์หลังจากเกิดเหตุก็ปรากฏว่า เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับตามเสด็จไปที่จังหวัดพิจิตรถึงสามวัน นะครับก็คงส่งสัญญาณชัดเจนนะเพราะว่าพลเอกต่อศักดิ์เป็นน้องของราชเลขาของสำนักพระราชวัง นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าพลเอกต่อศักดิ์นั้นไม่ได้มีความผิดนะครับ ที่ผ่านมากรณีของบิ๊กโจ๊กนั้น เคยมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนไปแล้วโดยเศรษฐาทวีสินตั้งกรรมการสอบสวนแต่ไม่มีความคืบหน้า ซึ่งคดีของบิ๊กโจ๊กที่เกี่ยวข้องกับมินนี่ถูกส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับคดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติยืนยันทำเองนะครับแต่คดีที่เกิดขึ้นใหม่ นะบิ๊กต่อก็บอกว่า ดำเนินการตามระเบียบ ไม่มีการ ดำเนินการเพิ่มเติม นะฮะส่วนบิ๊กโจ๊กนะฮะสังคมถูกมองว่าไปเดินตามทักษิณนะฮะไปติดตามนะฮะไปสนับสนุนทักษิณจนสื่อนอกมองว่าโอ้โหทักษิณนี่ เป็นยิ่งกว่ารัฐบุรุษด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็ออกมาจากเรือนจำไม่กี่วันออกจากโรงพยาบาลตำรวจไม่กี่วันเอาแล้ว นะฮะ สร้างเรื่องสร้างราวแล้ว นะครับผมเรียนหุ้นส่วนหน่อยเอาทีละเรื่องทีละเรื่องเลยนะก็ที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ว่ากันไปนะแต่สิ่งที่ผมบอกเรียนหุ้นส่วนเนี่ยประการแรก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยซึ่งเป็นน้องราชเลขาของสำนักพระราชวังเนี่ย ท่านไม่ได้มีความผิดนะ ไม่ได้มีความผิดใดๆเลยการที่ย้ายพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย เข้าไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย เหตุการณ์ดังกล่าวเคยเกิดขึ้นสองครั้งเป็นคดีใหญ่ๆนะหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้ายบิ๊กโจ๊ก ขณะเป็นผู้บัญชาการ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้มาอยู่และก็พ้นจากการเป็นตำรวจด้วยต่อมาศาลปกครอง ได้มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กกลับไปเป็น ผู้บัญชาการ ตำรวจและต่อมาได้ขึ้นเป็นรองผู้ช่วยผู้บัญชาการแล้วก็ได้เป็นรองผู้บัญชาการนะ พลเอกประยุทธ์โดนมารอบนะ ขณะเดียวกันอีกคนหนึ่ง ที่เคยโดนลักษณะเดียวกัน คือถวิลเปลี่ยนสีถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยปรากฏว่าโดนยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับ เล่นงาน ปรากฏว่าเหมือนกันฮะคำสั่งศาลปกครองให้กลับมาลงตำแหน่งเดิม แล้วก็มีการไปฟ้องร้องเอาผิดอาญากับยิ่งลักษณ์ไปที่ศาลอาญาทุจริต ไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองศาลอาญาที่หยุดชี้ยิ่งลักษณ์มีความผิดหยุดปฏิบัติหน้าที่จำได้ไหมฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่มาที่อีกศาลหนึ่ง ก็คือ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองให้ยิ่งลักษณ์หลุด ศาลอาญาทุจริตผิดนะฮะสองศาลน่ะผิดแต่ว่ามาศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองหลุดหลุดเสร็จเรียบร้อยกำลังอยู่ในขั้นตอนของอุทธรณ์ นะนั่นหมายความว่า กรณีที่เคสที่เกิดกับ พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย มี case study สองอันนะฮะถ้าไปยึดคำพิพากษาของศาลฎีกานะมันมีกรณีบทเรียนสองอัน นั่นหมายความว่า ถ้าพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลไป ฟ้องศาลปกครอง คุ้มครองชั่วคราวก็จะได้กลับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเหมือนเดิมถ้าเขาสู้นะแต่เขาป๊อตนี่ไม่รู้กันนะแต่เขาสู้นะ สอง ถ้าเขาไปฟ้องศาลอาญาทุจริต เอาผิดเศรษฐาทวีสินตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ก็ส่งผลทำให้เศรษฐาทวีสิน หยุดการปฏิบัติหน้าที่เหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกันเลยกับแก ถวิลเปลี่ยนสี ไม่มีความผิดอะไร บิ๊กต่อ ไม่มีความผิดอะไร ผลของมัน ถ้ายึดคำพิพากษาของศาลฎีกาทั้งสองกรณีเนี่ย ก็น่าจะมีผลออกมาเหมือนกัน และส่งผลทำให้เศรษฐาทวีสินเนี่ย มีโอกาสจะโดนหยุดการปฏิบัติหน้าที่ในทันทีนะครับตามความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูง นะครับ ส่วน การที่ บิ๊กต่อ เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามเสด็จไปจังหวัดพิจิตรซึ่งมีกำหนดการอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ย ติดต่อกันเป็นเวลาถึงสามวันเนี่ย นะฮะ ก็คงจะทำให้เห็นสัญญาณอะไรชัดเจนขึ้น นะครับซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนว่าการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองตอนนี้ จะเป็นทักษิณเดินจะเป็นเศรษฐาเดิน เขาพลาดอย่างแรง เขาพลาดอย่างแรงไม่ใช่พลาดธรรมดาเขาพลาดอย่างแรง ท่ามกลางกระแสข่าวการรัฐประหาร นะซึ่งทหารก็หึมหึมหึมกลยุทธ์ของเขาเนี่ยนะใครจะแฉว่าไงจะยึดตำรวจ ตอนนี้เกมเนี่ย มันจะตีกลับ มันจะตีกลับหุ้นส่วนคอยดูนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เกมไวมาก นะครับเกมจะตีกลับ นะฮะ พอเกมจะตีกลับเสร็จ เศรษฐาต้องเลือกระหว่าง จะ เอาใคร นะจะเอาทักษิณหรือจะเอาตัวเองปรากฏว่าตอนนี้ในระหว่างนี้ เลือก เอาทักษิณ นั่นก็เศรษฐาก็ต้องมีผลกระทบเกิดขึ้น เกมนี้อย่ากระพริบตานะการเมืองเร็วนะฮะมาเร็วไปเร็วจบเร็วนะฮะจากนี้ไป สมาชิกวุฒิสภาก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ โดยไม่มีการลงมติก็จะมีการจัดหนักเศรษฐา นะฮะ ฝ่ายค้านก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเดือนเมษายน จับตามองให้ดีฮะ ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะสถานการณ์ตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงสถานการณ์ไม่ปกติ ผมได้รับแต่โทรศัพท์ ว่ามีโอกาสจะมีการรัฐประหารไหมมีโอกาสจะเกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นไหม นะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้นไหม ซึ่งก่อนหน้านี้หมอดูก็ดูมาทุกคนเนี่ย ว่ายังไงก็เปลี่ยน นะครับสถานการณ์ตนถึงขนาดนี้ทหารตำรวจก็ไม่ปกติมีการแย่งเหล่าทัพทหารขึ้นมาคนที่ทำงานเชี่ยวชาญเหล่าทัพทหารก็มีอยู่คนเดียว นะฮะซึ่งไปวางแผนกันกับอดีตผบตรนะฮะเพื่อยึด นะตำรวจกลับคืนมา ซึ่งการทำลักษณะดังกล่าวงานนี้ผมเรียนว่าโอ้โหแย่ลังแตนแตนมาฮือมาด้วยไม่ใช่แตนธรรมดา นะฮะ แล้วก็ไปเล่นกับใครไม่เล่นนะงานนี้ ผมว่าวอนหาเรื่องนะ สิ่งที่ทักษิณทำ กำลังจะพ่นพิษ สิ่งที่เศรษฐาทำ ก็กำลังจะพ่นพิษ แต่จะพ่นพิษอย่างไร เราผู้ชมก็ชมไป โปรดติดตาม ตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud สังคมตั้งคำถามถึงความสำคัญของทอทหาร ยังจำเป็นหรือไม่ในอธิปไตยของแดนสยาม เรื่องราวนั้นมีมากมายหลากหลายปัญหาที่พอจะถามกระแสสังคมมันหลั่งมันไหลแทบสิ้นกำลังหมดแรงจะหาม มีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็น ความคิดเห็นนั้นถูกประเคนทหารที่ดีก็โดนเขาเคลม สิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นภาพลักษณ์มันแตกกระแสงกระเซ็น จึงมาขอชี้แจงเป็นเพลง เหนือจดใต้ตามตะเข็บชายแดนอยู่นอกเขตของลายแม้แต่ขอดูแลแบบตายแทน ยังทนไหวสู้เข้าไปด้วยกายแรง หมดแล้วใช้แรงใจแทนจะทำเพื่อชาติไม่คลางแคลงกำราบศัตรูไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ปราบปรามขอจกสู้กับภัยโจรร้าย จับกลุ่มแก๊งค้ายาที่เข้ามาบ่อนทำลาย เราจะปกป้องและเสียสละจนถึงเลือดหยดสุดท้าย ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชายชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ยามเมื่อใดที่บ้านเมืองนั้นสงบ แต่เจอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบ ทอทหารบรรเทาทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบ รบเราไม่ท้อ วินัยไม่ย่อหย่อน ยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อน ความไม่เรียบร้อย เราจะสอดส่อง ประเทศไทยอยู่ยังยืนยงเหมือนกันก่อน แม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้ แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ ปกป้องโพยภัยคุ้มครองจากทั้งนี้ ปิดทองที่หลังพระด้วยภาระและหน้าที่ สุดท้ายนี้มีเรื่องวอนขอก่อนจะจาก ไม่รบกวนเกินไปไม่ทำให้คุณนั้นลำบาก เรื่องบังคับให้ใครมารักเราคงมีบังอาจแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจาก ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชายชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud.
น้ำท่วมตลอดก็ไม่มีหน่วยงานไหนมามาก็มีแต่พวกทหารนี่แหละมาช่วย เอาของมาแจกมั่งอะไรมั่งมาถามสารทุกข์สุขดิบมั่งจ้ะ ก็ขอบคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยนะถ้าเกิดนั่นป้าก็ขอบคุณมากไม่มีทหารก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาไม่มีทหารก็ก็อยู่กันไปตามนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่ล่ะไม่รักทหารจะไปรักใครอ่ะ